ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน ว้าว วันนี้เรามีหมาพุดเดิ้ลตัวเล็กนะครับ นี่ โอ้โห สีชมพู สวยงามมารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับ ดูนี่เลย เจ้าหมาพุดเดิ้ล อ้าว ขนปุดปุยเลยนะครับ โอ้ย เดี๋ยวดู นี่ตรงข้างล่างเขาจะใส่ถ่านสองก้อนนะครับ สวิตช์เปิดปิดตรงนี้ นี่เปิดแล้วทุกคนดูมาโชว์กันหน่อย เจ้าหมาน้อย โอ้โห น่ารักจังเลยทุกคนดูสิสิ โอ้โห ให้ตายสิพระเจ้าจอร์จ เจ้าพุดเดิ้ลตั้งชื่อว่าอะไรดีนะ เจ้าปุงเจ้าปุกปุ้ย นี่มากับเพื่อน วันนี้มีเพื่อนมาด้วย นี่มีหมาหลายตัววันนี้เรา โอ้ตีลังกาเมื่อกี้เขาตีลังกาทุกคน อ้าว อ้าวเดี๋ยวเอ้ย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 เอาลุกขึ้นมาหน่อย โอเค โอ้ยมากันเป็นฝูงเลยทุกคน นี่มีพี่ช้างมาด้วยช้างน้อย เอ๊ะ elephant โอ้เจ้าปุกปุ้ย วันนี้นอนได้ไง ลุกขึ้นมา โอ้มีไดโนเสาร์ ด้วยไดโนเสาร์ก็มา เย้ เฮ้เฮ้เฮ้ โอ้นี่เรามี fish ปลา เรามีปลามาด้วยทุกคน ไปเลยเจ้าปลาน้อย เอ้ยวิ่งไปแล้วเลยไปชน โอ้ยช้างไปนู่นแล้วทุก เอ้า โอ้นี่มีจักรยานด้วย ปีกปีกหลีกทางหน่อยจักรยานมาแล้ว โอ้เหยียบไปทั่วเลยทุกคนดูนี่สิ โอ้โยโยโย โอ้ตามพี่ช้างมาโอเคทุกคนวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่วันหน้าอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา บ๊ายบาย